สวัสดีครับ มาดูแนวทางการแก้ไขปัญหามอเตอร์อัลเมร่า สำหรับลูกนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนออกไป เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ใส่ใหม่เรียบร้อยอันนี้เป็นลูกเก่านะครับ เรามาดูปัญหามันอยู่ตรงไหน ของมอเตอร์ลูกนี้นะครับวิธีการต่อสายไฟเสียบสายไฟ ทำยังไงนะครับ อันนี้จะมาให้ดู ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับทดสอบกันเห็นไปเลยนะครับว่าวิธีการ ต่อสายไฟ มอเตอร์การทดสอบมอเตอร์ใช้ได้หรือไม่ได้ หรือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับเพื่อเป็นแนวทาง มอเตอร์ อัลเมร่าออกมานะครับอันนี้เป็นของแท้ติดรถมา10 ปีนะครับ ติดรถมา10 ปี แล้วก็ถอดแกะล้างผงแปรงถ่าน นะครับใช้งานต่อเนื่องมาอีก3 ปีนะครับ3 ปี ทีนี้เห็นใบพัดมันสั่นๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะใบพัดหรือว่าเป็นเพราะลูกปืน ตัวนี้นะครับ Make in Thailand เห็นนะครับ Make in Thailand ยี่ห้อ NMB นะครับ เบอร์ 6082นะครับมอเตอร์6082นะครับ6082หรือ 608Z ประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็น2นะครับ6082 6082มอเตอร์นะครับ ทีนี้วิธีการแกะก็ หาไขควงปากแบน นะครับงัดหรือว่าเป็นมีด ปลายแหลมแบบนี้นะครับ งัดเอา ส่วนที่ยึด มอเตอร์อยู่ทั้งหมด6ที่นะครับ1 2 3 4 5 6เมื่อได้เรียบร้อย ก็ให้เปิดฝาตัวนี้ออกมา มอเตอร์มัน เปิดแอมออกมาเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้มันจะสกปรกเนื่องจากว่ามีแปรงถ่านนะครับ ใช้งานมาหลายๆปีก็ถอดออกมา ทีนี้ แปรงถ่านสังเกตแปรงถ่านยังเหลือเยอะนะครับ แปรงถ่านยังเหลือเยอะ วิธีการ เอาแผ่นนี้ออกมาก็ไม่ยากดึงออกมาเลยนะครับ ดึงมาตรงๆก็ได้แต่ว่าเพื่อง่ายในการประกอบ ให้ปลดสปริงตัวนี้นะครับ เพื่อง่ายในการประกอบ นะครับ ให้ปลดสปริง ที่ล็อก แปรงถ่านอยู่ นี่ครับ 4ตัว ดึง ตัวปัดสปริงออกมามาค้างไว้อย่างนี้นะครับ นี่4ตัวเวลาประกอบมันจะง่าย นะครับ ก็ออกมาแบบนี้ นะครับ กดสปริงออกมาแบบนี้เลยนะครับแขวนไว้นี่แบบนี้เลย นี่หมอดแปรงถ่านก็จะหลุดออกมาแบบนี้ แปรงถ่านเขาจะมีร่องอยู่นะครับ นี่ครับแปรงถ่าน เขาจะมีร่อง แปรงถ่านอยู่เวลาใส่ก็ ง่ายนะครับ เวลาใส่ก็ง่าย เวลาประกอบก็ง่ายถ้าเราเอาสปริงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ นะครับ ปกติจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะดัน แปรงถ่านอยู่อย่างนี้ นี่ครับ เมื่อเราถอดออกมาจะออกมาแบบนี้ มันจะค้างอยู่อย่างนี้นะครับสปริงนะครับ แต่เวลาประกอบ เราก็เอาสปริงนี้ออกมาก่อน เอาแปรงถ่านใส่ไว้ก่อนนะครับ แปรงถ่านใส่ให้หมดทุกด้าน แล้วนำไปประกอบ อันนี้พูดถึงการประกอบก่อนนะครับ แปรงถ่านใส่ให้หมดทุกด้าน แบบนี้ครับ สปริงอย่าเพิ่งใส่ สปริงอย่าเพิ่งใส่มันอย่าเพิ่งเกาะนะครับ จากนั้นนำไปวาง กับทุ่น มอเตอร์ให้ถูกล็อกให้ถูกทางจะมีร่องมีบากของมันอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ วางให้ตรง ก็ประมาณนี้จะค้างๆอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่า ตัวขั้วไฟก็ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ เอาสปริงครับ ทุกตัวเลยนะครับค่อยๆทำ ดึงมา หลังแปรงถ่านก่อไว้แบบนี้นะครับ เอาสปริงมา ดึงมาเกาะไว้หลังแปรงถ่านแล้วก็ปล่อย นี่ครับ สปริงก็จะไปกดแปรงถ่านเข้าไปที่ มอเตอร์นะครับ นี่เหมือนกันครับ นะครับ ง่ายในการประกอบ นี่ครับเป็นอัน เรียบร้อยอาจารย์ก็จัด ลงล็อกให้เรียบร้อย นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับลงล็อกเรียบร้อย จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือบางคนก็ถอดออกมาเลยครับ ไม่ยาก ค่อยใส่ทีหลัง ถอดมาตรงๆเลยก็ได้ครับครั้งแรก ถอดปุ๊บออกมา แปรงถ่านก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ สปริงมันก็จะมาค้างอยู่แค่นี้ จากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับล้าง ใช้แอลกอฮอล์ใช้อะไรครับแล้วแต่ที่มีนะครับ อันนี้คือทุ่นมอเตอร์ ของอัลเมร่านะครับ ปัญหาของมอเตอร์ลูกนี้เท่าที่สังเกต ก็คือ เหมือนลูกปืนมันจะหลวมหน่อยนึงครับ นี่ครับมันโยกได้ นี่ครับ จับแล้วมันโยกได้นะครับเวลา เจอใบพัดเหวี่ยงทำให้ใบพัดนั้นสั่น เวลาใบพัดมันหมุนเร็วๆจะทำให้ใบพัดมันสั่นครับ ถ้าใบพัด มีปัญหาคือใบพัดเสียกับมอเตอร์ลูกปืนเสีย ลูกปืนหลวม เนื่องจากอายุการใช้งานลูกนี้ก็10 กว่าปีครับ10 ปี 10 ปีกว่า อาจจะทำให้ลูกปืนตัวนี้สึกนะครับ ลูกปืนเสียได้นะครับ หรือว่าใบพัดไม่ได้ศูนย์พอไม่ได้ศูนย์ทำให้ใบพัดนั้นสั่น วันนี้จะทำให้ดูประกอบให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูว่าการเสียบสายไฟ4เส้น สายไฟ4เส้นนี้ครับ ลบ อันนี้เป็นลบนะครับ แดงบวก เหลืองลบนะครับ ลบบวกเหลืองนี่เป็นลบนะครับสีน้ำเงินเป็นบวก สีน้ำเงินเป็นบวกนะครับเพราะว่าการทดสอบมาแล้วต่อสายไฟมาแล้ว ลบบวกสีเหลืองนี่เป็นลบนะครับสีน้ำเงินเป็นบวก จะทดสอบมอเตอร์ให้ดู แบบยังไม่ใส่ฝานะครับ อันนี้ใช้ power supply ของจอคอมพิวเตอร์นะครับ12 โวลต์ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ ต่อสายออกมาเรียบร้อย สายแดงบวก สายเหลืองลบนะครับ สายขาว5 โวลต์ไม่เอาไม่ใช้นะครับ สายแดงบวก12 โวลต์สายเหลืองเป็นลบ เสียบสายไฟไว้ตัวนี้ก็ ต่อสายครับ เสียบสายไฟไว้ตัวนี้ก็ ต่อสายครับ สีดำเป็นลบนะครับ ได้ตามนี้มาเลยครับสีดำ สีดำลบเสียบเข้าไป สีแดง อยู่ด้านนี้นะครับ สีแดงอยู่ด้านนี้ ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้จะต่อสายให้ดู ทดสอบให้เห็นจะๆไปเลยนะครับ นี่ จับไว้ ให้ดูว่ามอเตอร์หมุนยังไงนะครับ อันนี้ไปบวกนะครับ ลบ บวก ลบ บวกน้ำเงินบวกนะครับ สีเหลืองลบ แดงบวกดำลบ หรือว่าจะใส่ฝาก็ใส่เข้าไป นี่ครับ มอเตอร์ก็หมุนดี เพราะงั้นมีอย่างหนึ่งก็คือหมุนมอเตอร์ดูก่อนแล้วก็ใส่ใบพัด ถ้าใบพัดมันเหวี่ยง ก็แสดงว่าใบพัด อาจจะเสียศูนย์ มอเตอร์อาจจะไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่ใบพัดอาจจะเสีย อาจจะเปลี่ยนแค่ใบพัด นะครับ ถ้าใบพัดได้ศูนย์ไม่เสียอาจจะเป็นที่ลูกปืนตัวนี้นะครับ อันนี้ทำให้เห็นแล้วนะครับ อันนี้มาทดสอบให้ดูครับ ใบพัดเครื่องบิน ที่บ้านเล่นเครื่องบินนะครับ เมื่อก่อนเล่นเครื่องบินใบพัดเยอะ อันนี้อาจจะแรงเหวี่ยงไม่พอนะครับ นี่ครับ จะทดสอบให้ดู มอเตอร์มันเหวี่ยง ปกติ เพราะงั้นอาจจะเอาไปมอเตอร์ตัวนี้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ต่อสายเลยนะครับ มอเตอร์ใบพัดมันก็มีเหวี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นมีวิธีก็คือก่อนนำประกอบมอเตอร์เข้ากับ รถยนต์นะครับให้ทดสอบก่อน ติดใบพัดให้เรียบร้อยแล้วก็ต่อสาย นะครับบวกลบอะไรก็ ดำลบแดงบวก เหลืองลบ น้ำเงินบวกนะครับต่อสายทดสอบ มอเตอร์ก่อนนะครับก่อนนำไปประกอบ เราจะได้รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรง มอเตอร์หรือว่าใบพัด นะครับเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นแนวทางทำให้ดู นี่แรงเบี่ยงมันก็ โยกดูมันก็ไม่โยกนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนลูกใหม่ไปแล้วนะครับก็ลูกเก่าคงจะเอาไปใช้อย่างอื่นหรือว่าเป็นสแปร์ไว้ อาจจะเป็นปัญหาตรงใบพัดมันไม่ได้ศูนย์ ก็ได้นะครับ สำหรับแปรงถ่านนะครับขนาด ความกว้าง นะครับ ความกว้าง6 มิล ความหนานะครับ6 มิล 6 มิลครึ่งนะครับ ความยาว10 มิล ความยาวอาจจะเป็น15 มิลขนาดนี้นะครับเต็มช่องนี้ เต็มช่องนี้ประมาณ15 มิลนะครับ นี่ครับ เต็มช่องนี้15 มิล เติมนะครับเพิ่มเติมนะครับ มอเตอร์พัดลมอัลเมร่าจะมี4สาย การที่มี4สายก็คือ เวลาเปิดแอร์ นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุน นะครับคู่หนึ่งมอเตอร์เปิดแอร์นะครับ อีกคู่2ก็คือเมื่ออุณหภูมิหม้อน้ำ ถึงเกณฑ์ตามที่เขาตั้งไว้นะครับมอเตอร์ก็จะหมุน นะครับ ถ้าเราไม่เปิดแอร์แต่ว่า หม้อน้ำอุณหภูมิถึงนะครับมอเตอร์ก็จะทำการหมุนนะครับ นี่เขาเอาไว้เป็น2จังหวะ เปิดแอร์ก็หมุน หม้อน้ำอุณหภูมิถึงก็จะหมุนนะครับเพราะงั้นเขาจึงมี4สาย บางทีติดเครื่องแล้ว ไม่เปิดแอร์มอเตอร์ก็จะไม่หมุนนะครับช่วงแรก พอ อุณหภูมิหม้อน้ำได้ระดับ ได้ที่นะครับตัวเซ็นเซอร์ก็จะ สั่งให้มอเตอร์หมุนนะครับเพื่อระบายความร้อนหม้อน้ำนะครับ ก็เอาไว้เป็นที่ เข้าใจตรงนี้ตามนี้นะครับ มอเตอร์จะมี4สาย นะครับอัลเมร่า นะครับ จากนั้นก็ปิดให้เรียบร้อยครับ ใช้ค้อนค่อยๆเคาะ ล็อก ทั้ง4 6ตัว นะครับ เคาะทั้ง6ตัวให้เรียบร้อย เราก็จะได้มอเตอร์ตรงนี้เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ หรือว่าซ่อม นำกลับไปใช้ใหม่ได้นะครับก็แค่ถอดออกมาล้างทำความสะอาดแปรงถ่าน ล้างเสร็จเรียบร้อยทดสอบมอเตอร์ดูหมุนไหมหมุน ก็ กลับไปใช้ที่เดิม หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม